สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ rare item ครับ สวยใสสไตล์แจ๊สครับ กับ HONDA JAZZ GK หนึ่งจุดห้า SV ตัวท็อปสุด ปี สองพันสิบห้า นะครับ หน้าใหม่แล้วนะครับ ไม่ได้เช้งแล้วนะครับ สวยๆ ใส ๆ วันนี้สีฟุ้งฟิ้งหน่อยครับ จึงบอกว่าเป็น rare item ครับ สภาพใหม่มากๆครับ ไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลครับ สวยจริงครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว SV สวยๆ ใสๆนะครับ ช่วงล่างดีๆ นั่งสบายๆนะครับ พื้นที่การใช้สอยค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลย ใครที่อยากได้สีที่มันมีความแตกต่างครับ มีความสดใสในชีวิตนะฮะ ต้องบอกว่าขับไปไหนก็ดูน่ารักนะฮะ ตัวนี้ก็แนะนำคุณผู้หญิงและกันกับน้องๆวัยรุ่นที่สนใจนะครับ รถที่มันมีสไตล์ แล้วก็มีเครื่องที่ดูแลง่ายๆกับ Honda นะครับ ราคาค่อนข้างสุดว้าวนะครับ ในตลาดเขาขายกันอยู่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น ถึง สี่แสนเก้าหมื่น นะครับ วันนี้ให้พิเศษกันไปเลยครับ กับราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เครดิตดีก็ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนสบายๆ ยาวๆนะครับ ใครสนใจนะครับรถจอดอยู่เกษตรนวมินทร์นะ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อช่วงเช้านี้เองนะ ใครที่สนใจตัวท็อปแจ๊สสีเหลืองนะ rare item แบบนี้ต้องรีบเลย ไมล์น้อยๆด้วยนะครับ สนใจ add ไลน์มาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ ฟุ้งฟิ้งน่ารักสไตล์แจ๊สสีเหลืองใสๆไม่เหมือนใครนะครับ ตัวท็อปสุดเลย น่ารักครับคันนี้รีบจัดนะ ใครที่ชอบความเป็นเอกลักษณ์ ความสดใสที่ชัดเจนต้องคันนี้ครับ